สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะลูก วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันอ่ะเรียนเรื่องอะไรลูก เรียนเรื่องสิ่ง เรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเรื่องการดำรงชีวิตของพืชน้ำอ่ะครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่าการดำรงชีวิตของพืชในทะเลทรายถูกต้องไหมคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการดำรงชีวิตของพืชในน้ำ ทีนี้ก่อนที่จะเรียนเราไปดูเลยว่ามันอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่เท่าไหร่ของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอ่ะเราเรียนในสาระที่หนึ่งวิทยาศาสตร์ชีวภาพ มาตรฐานการเรียนรู้ที่ว หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ป ห้าทับหนึ่งอ่ะเราเรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องการบรรยายโครงสร้างการ ของสิ่งมีชีวิตถูกต้องไหมลูก ที่มันเหมาะสมกับการปรับตัวการดำรงชีวิต จากการปรับตัวต่างๆ จากแหล่งที่อยู่นั้นๆอ่ะเขาอยู่ที่ตรงไหนเขาก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่อยู่นั้นๆอ่ะเราเรียนมาแล้วเมื่อครั้งที่แล้วถูกต้องไหมลูก พืชมันจะมีการปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่เขาอาศัยอยู่ ซึ่งครูบอกไปแล้วว่ามีอยู่กี่แหล่งนะที่เขาอาศัยอยู่มีทั้งหมดอยู่สามแหล่งถูกต้องไหมอ่ะที่จะมีหนึ่ง หนึ่งคืออะไรลูก หนึ่งอาศัยอยู่ในดิน สองอาศัยอยู่ในน้ำ สามอาศัยอยู่ในทะเลทรายอ่ะเขาก็จะมีการปรับตัวของเขาเอง เพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในแหล่งที่อยู่นั้นๆอ่ะนี่คือตัวชี้วัดที่เราจะเรียน เราจะเรียนตัวชี้วัดตัวนี้ที่จะเรียนในครั้งนี้ แต่เราจะเรียนเรื่องที่สองก็คือการดำรงชีวิตของพืชในน้ำ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนการดำรงชีวิตของพืชในน้ำ เราไปรู้ก่อนว่าพืชน้ำมันคืออะไรอ่ะพืชน้ำมันคืออะไร พืชน้ำคือพืชที่มันเจริญเติบโตอยู่ในน้ำ หรือมันมีช่วงชีวิตหนึ่งที่มันเจริญเติบโตอยู่ในน้ำ แล้วมันก็เจริญไปเรื่อยๆ แล้วมันสามารถโผล่พ้นขึ้นน้ำมาอยู่บนเหนือน้ำได้ หรือมันเจริญเติบโตอยู่บนผิวน้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นผิวน้ำที่มันชื้นแฉะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืด น้ำเค็ม น้ำกร่อย พวกนี้ก็ทำไมลูกก็เป็นพืชน้ำทั้งหมดอ่ะทีนี้พืชน้ำมีอะไรบ้างอ่ะมาดูประเภทของพืชน้ำ ประเภทของพืชน้ำจะมีทั้งหมดอยู่สามประเภทอ่ะประเภทที่หนึ่งก็คือพืชลอยน้ำอ่ะพืชที่มันลอยน้ำ ประเภทที่สองก็คือพืชในน้ำ ตัวที่สามก็คือพืชชายน้ำหรือพืชริมน้ำอ่าอันนี้คือประเภทของพืชน้ำจะมีทั้งหมดอยู่สามประเภท หนึ่ง พืชลอยน้ำ สอง ไม่ลูก สอง พืชในน้ำ สาม พืชชายน้ำหรือพืชริมน้ำ อันนี้คือประเภทของพืชน้ำ ทีนี้มาดูเลยประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งคืออะไรลูก พืชลอยน้ำ เรามาดูก่อนว่าพืชลอยน้ำมันคืออะไร พืชลอยน้ำคือพืชที่มันมีส่วนรากและก็ลำต้นเนี่ยมันลอยอยู่บนน้ำหรือลอยอยู่บนผิวของน้ำเลยอ่ะแสดงว่ามันมีรากแล้วก็ลำต้นของเขาเลย แล้วเขาก็ทำไมลูกลอยอยู่บนน้ำหรือลอยอยู่บนผิวน้ำเลยครูยกตัวอย่างอย่างเช่น จอกอ่าต้นจอกเราเคยได้ยินเนาะจอกแหนอะไรเงี้ยก็คือเป็นพืชที่มันอยู่ตามแม่น้ำลำคลองทั้งหลาย หรือถ้าบ้านใครมีบ่อเลี้ยงปลาหรือเราอะไรนะมีอ่างปลาเขาซื้อตัวจอกตรงนี้เอามาใส่ไว้ในน้ำถูกต้องไหมมันก็จะมีรากฝอยๆเล็กๆแล้วก็มีใบเลย ก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำอ่ะครูยกตัวอย่างตัวที่สองก็คือผักตบชวา ผักตบชวาเราจะคุ้นเคยอยู่เนาะถ้าใครไปแถวๆแม่น้ำเจ้าพระยา หรือหนูไปเที่ยววัดอรุณก็ได้ แล้วหนูก็ทำไมลูกไปมองตรงตรงริมฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะหนูก็จะเห็นผักตบชวาตัวเนี้ยมันจะลอยอยู่บนผิวน้ำอ่ะผักตบชวาเหมือนกันก็จะมีรากแล้วก็มีอะไรลูกมีลำต้น แล้วก็สามารถลอยอยู่บนผิวน้ำหรือลอยอยู่บนน้ำได้เลยอ่ะเราเห็นมันลอยอยู่ในน้ำเนาะ ต่อไป ชนิดที่สองพืชในน้ำอ่ะมาดูพืชพืชในน้ำพืชในน้ำมีอะไรบ้างพืชในน้ำคือพืชที่มันมีส่วนรากแล้วก็ลำต้น มันอยู่ในน้ำถูกต้องไหมรากของเขาเนี่ยเจริญเติบโตอยู่ใต้ผิวดินในน้ำอ่ะน้ำข้างบนมันเป็นน้ำถูกต้องไหมลูกข้างล่างมันก็จะมีดินมันจะมีดินอยู่ใต้น้ำดังนั้นพืชในน้ำก็คือพืชที่มันเจริญเติบโตมาจากดินที่มันอยู่ใต้น้ำแล้วมันก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเขาจะมีลำต้นหรือไม่มีลำต้นอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะไปแยกออกเป็นอีกสองชนิดถูกต้องไหมคะชนิดที่หนึ่งพืชที่มันโผล่เหนือน้ำ ชนิดที่สองก็คือพืชใต้น้ำอ่าพืชในน้ำมีสองประเภทหนึ่งพืชโผล่เหนือน้ำสองพืชใต้น้ำอ่ะเมื่อกี้บอกแล้วว่าพืชในน้ำเนาะมันก็จะมีลำต้นของเขาจะมีรากของเขาเนี่ยที่มันเจริญเติบโตอยู่ในดินใต้น้ำแล้วเจริญเติบโตไปเรื่อยๆมันก็สามารถโผล่พ้นน้ำขึ้นมาได้ก็แบ่งเป็นสองชนิดหนึ่งพืชโผล่เหนือน้ำกับพืชใต้น้ำอ่าทีนี้เรามาดูชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่หนึ่งก็คือพืชโผล่เหนือน้ำอ่ะมาดูพืชโผล่เหนือน้ำมันคืออะไรพืชโผล่เหนือน้ำก็คือพืชที่ทำไมลูกที่มันมีรากแล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยรากของเขาเนี่ยเจริญอยู่ในดินใต้น้ำอ่ะแล้วก็แตกออกมากลายมาเป็นใบเลยอ่ะโดยที่เขาไม่มีลำต้นอ่ะมันก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆเลยทีเนี้ยมันคืออะไรมันก็คือพวกสาหร่ายต่างๆที่เขาเจริญเติบโตอยู่ใต้น้ำแล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยถ้าพื้นที่ที่เขาเจริญเติบโตเป็นพื้นที่น้ำที่ไม่ลึกมากหรือ ไม่ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตื้นมากหรือลึกไม่ได้ลึกมากแต่เขาอยู่ที่ตื้นๆหรืออยู่แถบแถบริมชายฝั่งอะไรเงี้ยอ่ะหรือน้ำมันแห้งน้ำมันไม่ลึกมากเราก็จะทำให้ลูกเขาก็จะสามารถโผล่พ้นมาเหนือน้ำได้อ่ะเขาก็จะมีรากแล้วก็เป็นใบเลยใบเขาเนี่ยก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมาถ้าเขาอยู่ไม่ลึกมากใบเขาก็จะสามารถโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้แต่ถ้ามันลึกมากใบเขาก็ไม่สามารถโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้เนาะอ่ามันก็เป็นพวกสาหร่ายชนิดต่างๆต่อไปชนิดที่สอง ก็คือพืชใต้น้ำอ่ามาดูพืชใต้น้ำเป็นอะไร พืชใต้น้ำเป็นพืชที่มันมีส่วนรากที่มันเจริญเติบโตในดินใต้น้ำอ่ะเสร็จแล้วพอมันเจริญเติบโตปุ๊บมันก็จะมีลำต้นอ่ะลำต้นของเขาก็เจริญไปเรื่อยๆแล้วโผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็จะออกดอกหรือออกใบอ่ะ หรือบางลำต้นอาจจะไม่พ้นเหนือน้ำก็ได้อ่ะแล้วขึ้นอยู่กับแหล่งของเขาว่าเขาอ่ะอยู่นะที่ตรงไหนอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนถ้าอุดมสมบูรณ์มากเขาก็จะโผล่มาเหนือน้ำเกือบทุกดวเกือบทุกอันเนาะอ่ะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกบัวชนิดต่างๆอ่ะเรารู้เลยเนาะบัวโผล่โผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำมันก็จะมีบัวอยู่ห้าเหล่าถ้าเราเรียนวิชาประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเนาะก็บอกบัวมีอยู่ห้าเหล่าอ่ะมันก็จะมีบัวแต่ละเหล่าอะไรเงี้ยอ่ะทีเนี้ยเอาไม่ต้องไปพูดถึงเนาะอ่ะทีนี้เราก็รู้ว่าบัวเนี่ยมันเป็นพืชใต้น้ำก็คือ ก็คือรากของเขาเนี่ยก็คือหนองเขาเนี่ยมันเจริญเติบโตอยู่ในดินใต้น้ำแล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆมีลำต้นขึ้นมาแล้วก็ออกดอกหรือออกใบโผล่พ้นเหนือน้ำหรืออาจจะไม่โผล่พ้นเหนือน้ำก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาอะไปอยู่ในที่แห่งไหนถูกต้องไหมถ้ามันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เยอะก็อาจจะโผล่พ้นเหนือน้ำขึ้นมาทั้งหมดถูกต้องไหมลูกอันนี้ก็คือพืชที่อยู่ในน้ำเมื่อกี้ครูบอกพืชอยู่ในน้ำมีสองอย่างนะก็คือพืชที่มันโผล่ใช่ไหมลูก พืชที่มันโผล่แหละโผล่เหนือน้ำก็เป็นพวกสาหร่ายถูกไหมสาหร่ายก็จะมีราก รากที่อยู่ใต้ดินแล้วก็เป็นใบเลยถูกต้องไหมอ่ะแต่ถ้าเป็นพืชใต้น้ำพืชใต้น้ำจะมีรากที่มันเจริญเติบโตอยู่ในไหนในดินใต้น้ำแล้วก็มีลำต้นแล้วถึงออกดอกออกใบอ่ะนี่คือพวกบัวต่างๆอันนี้คือพืชในน้ำสองอย่างแล้วนะ ประเภทของพืชน้ำมีสามเมื่อกี้ไปแล้วไปแล้วเท่าไหร่นะไปสองอ่ะต่อไปชนิดที่สามประเภทที่สามก็คือพืชชายน้ำหรือพืชริมน้ำอ่ะทีนี้มาดูก่อนว่าพืชชายน้ำหรือพืชริมน้ำคืออะไรพืชชายน้ำหรือพืชริมน้ำก็คือพืชที่มันมีรากเนี่ยหรือลำต้นมันเจริญเติบโตอยู่ในดินริมน้ำอ่ะอยู่ข้างๆริมน้ำอยู่ข้างคลองอยู่ข้าง ข้างสระอ่ะอยู่ข้างๆทะเลอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะมีหรือมันอยู่ในสภาพที่มันมีน้ำท่วมขังหรือไม่ท่วมขังก็ได้อ่ะอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวกต้นไมยราบต้นกกลมอ่ะทีนี้กกลมอ่ะเราจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะเนื่องจากไม่ในเมืองอ่ะมันไม่ค่อยมีอ่ะแต่ว่าหนูครูเอารูปภาพให้ดูถ้าหนูอยากรู้เพิ่มเติมเนี้ยหนูก็ไป search ดูใน Google ได้เลยเข้า YouTube ก็ได้เข้า Google ก็ได้หนูก็ search เข้าไปกกลมมันขึ้นมาเต็มเลยแต่ถ้าใครที่ไปต่างจังหวัดเนาะมันก็จะมีโอกาสได้เห็นเพราะว่าเขาก็อยู่ตามทุ่งนาหรืออยู่ตามข้างทางตามถนนข้างทางเนี้ยเขาก็เจริญเติบโตขึ้นเอามาเยอะได้เลยเต็มเลยถ้าบ้านถ้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยกกตรงเนี้ยเขาก็มาทำไมเอาทอเป็นเสื่อได้อะเอาไปตากแดดแล้วก็มาทอเป็นเสื่อได้ เสื่อที่เอามาปูนั่งนะลูกอ่ะต่อไปมีอะไรอีกผักแว่นผักแว่นก็คือผักที่ทำไมผักที่ผู้ปกครองเราเนี่ยเอามาทำอะไรเอามากินกับน้ำพริกถูกต้องไหมผักเอ่อเอามากินกับน้ำพริกพวกนี้ก็เป็นพืชที่มันอยู่ชายน้ำหรือพืชที่มันอยู่ริมน้ำต่อไป เมื่อกี้ เราก็ได้พืชประเภทของพืชน้ำมาสามชนิดแล้วนะอ่ะหนึ่งอะไรลูกพืชที่มันลอยน้ำสองพืชในน้ำสามพืชชายน้ำหรือพืชริมน้ำเนาะอ่ะทีนี้มาดู แต่มันมีบางชนิดที่มันเป็นได้ทั้งพืชที่มันทำไมพืชที่มันลอยน้ำก็ได้พืชที่มันอยู่ใต้น้ำก็ได้พืชที่มันอยู่ริมชายก็ได้หรือริมน้ำก็ได้อ่ะอย่างเช่นอะไรพวกผักกระเฉดหรือผักบุ้งผักบุ้งน้ำเนาะพวกนี้ก็อาจจะแบบอยู่ทั้งในดินก็คือเขามีลำต้นเขาเนี่ยอยู่ในดินใต้น้ำอ่ะเสร็จแล้วเขาเจริญเติบโตมาสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้อ่ะถ้า มันแห้งแล้งเขาก็ทำไมลูกเขาก็ปรับตัวเขาเองเนี่ยให้สามารถอยู่กับดินได้ถูกต้องไหมอยู่กับพื้นที่ที่มันเฉอะแฉะได้ อะไรอีกเขาเนี่ย ก็เจริญเติบโตอยู่ใช่ไหมชายฝั่งแม่น้ำเนาะชายฝั่งแม่น้ำลำคลองทั้งหลายอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเจริญเติบโตอยู่แถบนั้นต่อไปครูก็จะมาทำไมลูกยกตัวอย่างการปรับตัวของพืชน้ำอ่ะเขาจะต้องปรับตัวยังไงให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะอยู่ได้ในน้ำอ่ะ มาดูครูก็ยกยกตัวอย่างให้ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ ผักตบชวาตัวอย่างที่หนึ่งก็คือผักตบชวาผักตบชวามีอะไรบ้างผักตบชวาเป็นพืชที่มันมีมีเขาเรียกนะตรงโครงโครงเขาอะเขาเรียกลำต้นเขาอะมันจะ มันจะป้อมๆหน่อยเนาะมันจะป้อมๆพองๆออกพวกนี้มันจะมีอากาศอยู่ข้างในเขาจะทำตัวเขาเองเนี่ยให้มันเบาดังนั้นลำต้นเขาเนี่ยมันก็จะมีอากาศอยู่ข้างในอ่ะมันจะเป็นฟองข้างในมันจะเป็นเยื่อๆฟองๆสีขาวๆอยู่ข้างใน อ่ะแล้วก็ทำให้มันเป็นอะไรนะกลมพงพงพงโค้งโค้งเขาเรียกนะโคนโคนอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็จะมีอากาศอยู่ข้างในเพื่อเขาทำตัวเขาเองเนี่ยให้มันเบา เมื่อมันเบาปุ๊บเขาก็จะสามารถลอยอยู่ในน้ำได้เนาะเขาก็ปรับตัวเขาเองให้เขาสามารถลอยอยู่น้ำได้ เนื่องจากผักตบชวาเนี่ยเป็นพืชลอยน้ำอ่ะเป็นพืชลอยน้ำพืชลอยน้ำก็ทำไมลูกมีเฉพาะรากแล้วก็ลำต้นเลยอ่ะเขาทำไมลูกไม่ได้อยู่ใต้ดิน ไม่ได้อยู่ในดินใต้น้ำอ่ะอยู่บนบนอะไรลูกอยู่บนผิวน้ำเลย ดังนั้นรากของเขาเองก็ต้องปรับสภาพรากเขาเองเนี่ยก็จะเป็นแบบเล็กๆฝอยๆเยอะๆเยอะๆมากมายเลยทำไมให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่บนผิวน้ำได้เขาก็รากของเขาเนี่ยก็จะดูดซึมอาหารดูดอาหารจากอะไรจากน้ำขึ้นไปให้ลำต้นให้ลำต้นสามารถเจริญเติบโตได้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ปรับตัวของเขาเองต่อไปชนิดต่อไปชนิดที่สองที่ครูยกตัวอย่างก็คือต้นโกงกางอ่าต้นโกงกางเป็นพืชริมน้ำ ต้นโกงกางเป็นพืชริมน้ำอ่ะทีนี้พืชริมน้ำทำไงพืชริมน้ำ เขาก็ทำไมลูกพืชริมน้ำแสดงว่าอยู่แถบๆข้างๆแม่น้ำลำคลองถูกต้องไหมลูกหรืออยู่แต่ต้นโกงกางเนี่ยเขาอยู่ในไหนในติดกับทะเล คือแถบริมทะเลเนาะอ่ะเขาทำไมอีกเขาก็ต้องปรับตัวเขาเองเนี่ยโดยรากของเขาเนี่ยให้เป็นรากที่มันสามารถค้ำจุนตัวเขาเองให้สามารถอยู่ในอยู่ในไหนอยู่บนพื้นที่ป่าชายเลนได้ซึ่งป่าชายเลนนั่นคือพื้นที่ที่มันเป็นดินโคลนอ่ะดินโคลนอ่ะโคลนมันก็ทำไมลูกมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แน่นเนาะมันเวลาต้นไม้ที่ไปอยู่ได้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีโครงสร้างที่ มันโดยเฉพาะของเขาที่สามารถอยู่ที่ป่าชายเลนได้เขาก็ทำไมเขาก็ต้องทำตัวเขาเองเนี่ยโดยรากของเขาเนี่ยแตกแขนงมาค้ำจุนตัวเขาเองไม่ให้เขาล้มให้เขาสามารถอยู่บนพื้นที่ป่าชายเลนได้หรือถ้าบางครั้งถ้าน้ำทะเลเนี่ยมันท่วมขึ้นมาถึงเนาะรากของเขาเนี่ยก็ปรับสภาพเขาเองเหมือนกันให้สมัยลูกให้สามารถหายใจได้อ่านั่นคือเขาก็ปรับตัวเขาเองให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในพื้นที่ป่าชายเลนอ่ะต้นโกงกาง ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ถ้าใครอยู่แถบแถบพระประแดงอยู่แถบแถบอะไรนะสมุทรปราการสมุทรสาครอะไรเงี้ยที่อยู่ติดกับ อะไรนะชายชายทะเลอะไรเงี้ยเขาก็จะมีต้นป่าโกงกางเราก็จะเห็นต้นป่าโกงกางเนาะที่มันเขาเอาไว้กั้นกั้นอะไรกั้นเวลาน้ำทะเลมันกัดเซาะมาตัวเนี้ยต้นป่าโกงกางเนี่ยก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งต่อไปตัวอย่างชนิดต่อไปที่ครูยกมาก็คือผักกระเฉดผักกระเฉด มันคืออะไรเขาผักกระเฉดเขาปรับตัวอย่างไรผักกระเฉดก็คือปรับตัวของเขาเองเนี่ยไอ้ตรงสีขาวๆเห็นไหมลูกขาวๆมันคือฟองน้ำฟองน้ำตัวนั้นก็คือทำอะไรฟองน้ำของเขาก็คือให้เขาสามารถลอยอยู่ในน้ำได้มันเป็นฟองน้ำที่พยุงตัวเขาเองเนี่ยให้เขาสามารถลอยอยู่ในน้ำได้ทีเนี้ยครูบอกว่าผักกระเฉดเนี่ย มันเป็นพืชทั้งพืชลอยน้ำหรือพืชที่มันอยู่ในน้ำหรือพืชที่มันทำไมลูกอยู่ริมชายฝั่งได้ถูกต้องไหมริมน้ำได้เพราะว่าอะไรเพราะเขาสามารถปรับตัวเขาเองถ้ามันมีน้ำเยอะเขาก็มีฟองน้ำสีขาวเนี่ยให้เขาสามารถลอยอยู่บนน้ำได้แต่ถ้าน้ำมันน้อยหรือน้ำมันไม่ค่อยมีเขาก็ปรับตัวเขาเองให้เขามีรากรากของเขาไอ้ตรงข้อข้อใบเขาเนี่ยก็จะเป็นรากแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนไปเกาะตามพื้นดินได้อ่าแล้วเขาก็ปรับให้ฟองน้ำเนี่ยมีขนาดเล็กลงหรือไม่มีฟองน้ำอ่ะต่อไปชนิดถัดไปก็คือผักบุ้ง ผักบุ้งน้ำผักบุ้งน้ำเหมือนกันเมื่อกี้ก็เหมือนกันกับผักกระเฉดเนาะผักบุ้งน้ำก็เป็นผักที่มันเลือกได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพืชในน้ำหรือว่าพืชลอยน้ำหรือพืชริมน้ำอ่ะได้หมดเลยอ่าทำไมอีกเขาก็ต้องปรับตัวเขาเองเหมือนกันปรับโครงสร้างของเขาเนี่ยในตรงลำต้นของเขาเนี่ยก็จะบวบๆแล้วก็มีอากาศอยู่ข้างในเป็นข้อๆเหมือนกันถ้าไม่มีน้ำ ข้อของเขาตรงนั้นน่ะไอ้ตรงข้อเขาก็จะหมายลูกตรงตาเขาเรียกตาตรงข้อเขาเนาะก็จะเป็นรากรากตัวนั้นก็ไปยึดเกาะที่ดินเกาะดินต่างๆให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อ่ะ หรือมันก็เจริญเติบโตในทำไมลูกชายฝั่งน้ำเหมือนกันชายริมน้ำเหมือนกันอ่านั่นคือผักบุ้งแม่น้ำ ยกตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปก็คือบัวบัวบัวก็จะมีรากและลำต้นเนี่ยมันเจริญเติบโตอยู่ในน้ำถูกต้องไหมลูกแล้วทีเนี้ยตรงช่องว่างของลำต้นของเขาอ่ะมันก็จะมีช่องว่างเป็นฟองๆอ่าพวกนั้นก็จะมีอากาศอยู่ข้างในเราเคยเด็ดบัวเนาะบัวที่เวลาเรามาเวียนเทียนที่คุณครูมาเวียนเทียนที่คุณครูซื้อให้หนูเวียนเทียนบางคนก็เคยหักเล่นหักมันจะมีเป็นใยแล้วมันก็จะมีฟองอากาศอยู่ข้างในเนาะเป็นเป็นสีขาวนุ่มๆที่เวลาหนูจับอยู่ตรงนั้นก็ทำไม มีฟองอากาศเพื่อให้เขาทำไมลูกเบาแล้วเขาสามารถต้านที่มันอยู่ในน้ำได้ต้านกระแสของน้ำได้เนาะให้เขาสามารถอยู่ในน้ำได้อ่ะทีนี้ถัดไป ใบงานเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างแล้วนะเยอะแยะเลยต่อไปใบงานที่คุณครูให้หนูทำเป็นใบงานกิจกรรมที่สี่หนูเอาขึ้นมาทำตามครูเลยลูกอ่ะใบงานเขาบอกว่าให้ทำเรื่องอะไรเรื่องการดำรงชีวิตของพืชน้ำอ่ะหนูขึ้นมาตามครูเลยลูกใบงานที่คุณครูแจกเข้าไปจะได้ทำไปพร้อมกันเนาะอ่ะดูเขาให้หนูทำอะไรเขาบอกว่าให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าและเขียนทำไมลูกเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของพืชที่มันอยู่ในน้ำโดยเขามีหัวข้อศึกษาสองหัวข้อหัวข้อที่หนึ่งก็คือพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำได้แก่อะไรบ้างหัวข้อที่สองก็คือพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำปรับตัวให้มีชีวิตอยู่ในน้ำได้อย่างไรมีอยู่สองหัวข้อนี้นะที่เราต้องศึกษาอ่าทีนี้ อ่ะทำอะไรบ้าง ถัดไปมันเป็นคำถามก่อนกิจกรรม ซึ่งในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนเดี๋ยวลูกครูยังไม่ได้เขียนลงไปให้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยหนูก็เขียนของหนูลงไปเลย พืช ที่ทำไมลูกคำถามก่อนกิจกรรมเขาบอกว่าคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง หนูก็เอาไปเอาตรงไอ้ตรงที่คุณครูขีดสีแดงเอาไว้สองอันนี้เห็นไหมอ่าสองอันเนี้ยเอามาใส่ในคำถามข้อที่คำถามข้อที่หนึ่งอ่าหนูเอามาใส่ในคำถามข้อที่หนึ่งนะ ต่อไป คำถามข้อที่สองเขาบอกว่า พืชที่อาศัยอยู่ในน้ำนักเรียนรู้จักอะไรบ้าง เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างมาเพียบเลย หนูต้องรู้จักอะไรอย่างน้อยรู้จักผักบุ้งอะเนาะรู้จักบัวอะสมมติครูเอาเอาอะไรดี ผักบุ้งบัว ผักตบชวา ต้นโกงกางที่ครูยกตัวอย่างเอาสมมติครูเอา ผักตบชวา อ่า ครูก็เขียนลงไปในนี้ว่าผักตบชวา โดยที่หนูเอามาจากในคลิปที่คุณครูสอน หรือหนูจะไปศึกษาหามาเองก็ได้ เพิ่มเติมจากที่คุณครูให้ไปเนาะ จากคลิปที่คุณครูประกอบการเรียนตรงนี้ไป ให้หนูเอามาแค่คนละหนึ่งชนิด มาหนึ่งชนิดนะ ให้เอามาหนึ่งชนิดนะลูกนะ อ่ะ ทีนี้หนูก็เขียนชื่อลงไป ทั้งหมดเมื่อกี้ครูบอกว่าครูเอาผักตบชวา แสดงว่าตรงข้อที่สองครูก็เขียนว่าผักตบชวา อ่ะต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามจากไหน ข้อที่สามจะต้องสอดคล้องกับข้อที่สอง หนูเลือกอะไรมา หนูจะต้องมาข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าพืชดังกล่าวมีการปรับตัวให้อยู่ในน้ำได้อย่างไร สมมติครูบอกว่าครูเอาผักตบชวาถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้วครูเอามาทำข้อที่สาม การปรับตัวของผักตบชวาคืออะไร ครูก็เขียนลงไป อ่ะ เป็นข้อที่สาม ข้อที่สามจะต้องสอดคล้องกับข้อที่สองนะลูกนะ ข้อที่สามหนูจะต้องสอดคล้องกับข้อที่สองอ่ะ ทีนี้กิจกรรมต่อไป ในงานต่อไปเป็นบันทึกผลการทำกิจกรรม ซึ่งคุณครูยังไม่ได้เขียนให้เนาะในช่องสี่เหลี่ยมข้างบน หนูก็เขียนลงไปบันทึกผลการทำกิจกรรม อ่าทำอย่างไร ให้หนูเขียนเป็นตารางแบบนี้ อ่า ตารางให้หนูทำเป็นสองตาราง อ่า ให้เป็นสองช่องเนาะ ตารางเป็นสองช่อง หนึ่งชื่อพืช ช่องที่สอง ช่องที่หนึ่งใส่ชื่อพืช ช่องที่สองใส่การปรับตัว ให้มีชีวิตอยู่ในน้ำ อ่า ทีนี้หนูไปเอาจากไหน หนูจะต้องไปเอามาจากข้อที่สอง อ่า ชื่อพืชที่หนูใส่จะต้องเอามาจากข้อที่สองเมื่อกี้ เอามาใส่ในชื่อพืช เข้าใจไหมลูก เสร็จแล้วข้อที่สามเอามาใส่ในการปรับตัวให้มีชีวิตอยู่ในน้ำ เอาข้อที่สามมาใส่ในตารางนี้นะ ตารางข้อที่สองเอามาใส่ในชื่อพืช ข้อที่สามเอามาใส่ในการปรับตัวให้มีชีวิตอยู่ในน้ำ อ่า นี่คือบันทึกผลการทำกิจกรรม ต่อไป คำถามหลังการทำกิจกรรมเขาบอกว่าพืชที่นักเรียนเลือกศึกษาอ่าพืชที่เรียนศึกษาเป็นพืชชนิดใดเมื่อกี้พืชมันมีทั้งหมดอยู่สามชนิดเนาะสามประเภทเนาะเมื่อกี้พืชลอยน้ำพืชในน้ำแล้วก็พืชริมน้ำถูกต้องไหมคะเมื่อกี้ครูเลือกอะไรนะผักตบชวาถูกต้องไหมดังนั้นผักตบชวาเป็นพืชอะไรผักตบชวาเป็นพืชลอยน้ำครูเขียนเลือกเป็นผักตบชวาเป็นพืชชนิดลอยน้ำครูเขียนลงไปในข้อที่หนึ่ง หนูเข้าใจไหมลูกถ้าหนูไม่ได้เอาข้อที่หนึ่งครูหนูไม่ได้ผักตบชวาหนูอะไรต้นโกงกางสมมติหนูเอาต้นโกงกางต้นโกงกางเป็นพืชชนิดอะไรชนิดริมน้ำถูกต้องไหมริมชายน้ำหรือริมน้ำถูกต้องไหมคะนั่นคือต้นโกงกางต่อไปข้อที่สองสรุปการทำกิจกรรมอ่ะสรุปจากไหนสรุปการกิจกรรมก็คือสรุปตามความเข้าใจของนักเรียนที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมนี้ได้ทำได้ศึกษาการเรียนรู้เรื่องนี้แล้วนักเรียนได้อะไรบ้างอ่ากิจกรรมวันนี้นักเรียนได้อะไรอ่าได้รู้การปรับตัวของพืชในน้ำมีอะไรบ้างอะไรเนี้ยหนูก็เขียนมาตามความเข้าใจของนักเรียนเองเลยอ่ะความเข้าใจในการเรียนเรื่องนี้นะการปรับตัวการดำรงชีวิตของพืชในน้ำอ่ะเป็นข้อที่สองเมื่อกี้นะต่อไปใบงานถัดไปใบงานถัดไปมันก็จะเป็นภาพเป็นช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนาะอ่ะ ให้ทำอะไรให้หนูวาดรูปลงไปวาดรูปจากไหนจากข้อเมื่อกี้ผลการทดลองเมื่อกี้ ข้อที่สองที่หนูอะเมื่อกี้แล้วหนูมาใส่ผลการทดลองต้องไหมสมมติครูเลือกอะไรนะครูเลือก ผักตบชวาดังนั้นครูก็วาดรูปผักตบชวาอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้อ่ะ ครูเลือกต้นโกงกางครูก็เอาต้นโกงกางมาใส่ช่องสี่เหลี่ยมที่วาดรูปถูกต้องไหมคะทีเนี้ยถ้าหนูวาดไม่ได้ทำไงอ่ะอย่างเช่นใบงานเมื่อกี้นี่เนาะมีมีคนส่งมาที่คุณครูไปเอามาตรวจแล้วบางคนวาดสวยมากเลยบางคนก็วาดก็ได้แต่บางคนก็ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเนาะใบว่าไอ้ต้นว่าสิ่งตัวที่หนูวาดมาต้นไม้ที่หนูวาดมาเนี่ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยหนูครูก็ดูไม่ออกเนาะทีเนี้ยก็เลยให้หนูสามารถที่จะใครวาดไม่ได้ให้หนูไปเอารูปมาตัดแปะได้รูปมาจากไหนมาจากในอินเทอร์เน็ตหนูปริ้นออกมา search ออกมาแล้วปริ้นออกมาติดได้หรือเอามาจากในหนังสือหรือจากที่ไหนก็ได้แล้วหนูเอามาแปะติดอ่ะให้มันดูสวยงามเสร็จแล้วก็เขียนชื่อลงไปชื่อพืชหนูก็เขียนลงไปสมมติเมื่อกี้ครูบอกว่าผักตบชวาครูก็เขียนลงไปผักตบชวาครูก็เอารูปผักตบชวามาใส่ถ้าสมมติว่าครูวาดรูปไม่เก่งเนาะครูวาดรูปเก่งครูก็วาดรูปผักตบชวาแต่ถ้าครูวาดรูปไม่เก่งครูก็เอารูปผักตบชวามาติดอ่ะเสร็จแล้วการปรับตัวหนูก็ต้องเขียนเพิ่มถูกต้องไหมเพราะคุณครูให้ไปมันเป็นแค่แผ่นกระดาษสีขาวๆอย่างเดียวถูกต้องไหมเป็นใช่ช่องสี่เหลี่ยมอย่างเดียวหนูก็เขียนเพิ่มไปชื่อพืชเอาเขียนใส่ลงไปแล้วก็การปรับตัวปรับตัวอย่างไรหนูก็ไปเอาในผลการทดลองเนาะมาใส่ปรับตัวอย่างไรหรือ ทำไมลูกเราไม่เข้าใจเราก็กลับย้อนไปดูในคลิปได้ถูกไหมคะประกอบการเรียนตั้งแต่เริ่มต้นมามันมีอะไรบ้างหนูกลับไปย้อนมาแล้วหนูก็มาเขียนใส่ลงมาตรงนี้อันนี้คือใบกิจกรรมที่คุณครูให้หนูไปก่อนหน้านี้อ่ะทีเนี้ยถ้าหนูเรียนจบแล้วหนูไม่เข้าใจตรงไหนหนูสามารถทักครูมาในไลน์ส่วนตัวครูหรือหนูจะถามมาในไลน์ห้องเรียนของเราก็ได้อ่ะ แต่ถ้าหนูไม่กล้าถามในไลน์ห้องเรียนของเราครูบอกว่าทักครูมาส่วนตัวเนาะเสร็จแล้ว ถ้าหนูทำไปแล้วหนูคิดว่าหนูถูกหรือเปล่านะคุณครูอะไรเงี้ยหนูก็ถ่ายรูปส่งให้ครูดูก็ได้ว่าครูหนูทำไปเนี่ยถูกไหมอ่ะคุณครูก็จะอธิบายให้หนูฟังเป็นรายกรณีไปเนาะอ่ะอันนี้ก็คือกิจกรรมที่เราจะทำอ่ะครูบอกแล้วนะติดต่อครูได้อย่างไรเพราะว่าทุกคนนะอยู่ในไลน์กลุ่มของห้องเนาะผู้ปกครองก็อยู่อะไรเงี้ยถ้าผู้ปกครองไม่สามารถตอบได้หนูก็ถามครูมาส่วนตัวอันนี้เป็นกิจกรรมที่หนูจะต้องทำในการดำรงชีวิตของพืชน้ำเนาะว่าเขาดำรงชีวิตของพืชน้ำอย่างไรอ่ะทีเนี้ย เราวันนี้เราก็จะเรียนเท่านี้ทีนี้เราเรามาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะเด็กๆบ๊ายบายแล้วเจอกันครั้งต่อไปนะคะ